สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากเสร็จสิ้นงานประจำอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาอยู่ในชุดพิเศษของลาล่ามูฟและไลน์แมนกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมเสร็จสิ้นงานประจำงานสุดท้ายนะครับ ที่ตึก G Tower นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงครับ โอเคครับ ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับงานแรกกันเลยครับ
ของพี่ไลน์แมนรู้สึกว่าจะเป็นจุใจ
ครับ
315
315ใช่315
รับมา1,000นะคะ
ครับ
โอเคครับ เราก็ได้ออเดอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นงาน KFC นะครับ จาก KFC Big C นะครับ สาขาปากเกร็ด2นะครับ ไปส่งกันที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีนะครับ ก็ระยะทางจากนี้นะครับ ประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด 82 บาทนะครับ ก็ ตอนนี้ครับสินค้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าทุกๆ ครั้งนะครับ เราต้องทำการโทรหาลูกค้าก่อนออกไปส่งให้ลูกค้าทุกครั้งครับ 1 เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าลูกค้ามีตัวตนจริงๆครับสั่งออเดอร์จริงๆครับ แล้วก็ 2 เพื่อยืนยันที่อยู่นะครับที่ถูกต้องของลูกค้านะครับ แล้วก็ 3 เพื่อให้ลูกค้าเตรียมตัวออกมารอสินค้านะครับ ว่าไปถึงแล้วเราจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ เดี๋ยวเรามาโทรหาลูกค้าครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ตรงในโรงเรียนสวนกุหลาบใช่ไหมครับ ตึก2สามารถขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างในได้ไหมครับ อ๋อโอเคได้ครับผมประมาณไม่เกินสัก10 นาทีเดี๋ยวผมไปถึงโทรหาอีกทีนะครับ ครับผมนะครับสวัสดีครับ โอเคครับ เมื่อโทรหาลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็พร้อมออกไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ325เฮ้ย มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว สวัสดีครับ325ครับ
อืมค่ะ
3 2 5 175 75 175ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ให้คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ จาก KFC Big C ติวานนท์ปากเกร็ดข้ามมาถึงกันที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีนะครับ ก็งานนี้นะครับได้ทิปไปนะ20 บาทด้วยครับ ลูกค้าใจดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ
ขออนุญาตวัดอุณหภูมินะคะ สวัสดี
ไลน์แมนครับ สั่งอาหารครับ
ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ต่อเนื่องนะครับ ก็มารับอาหารกันที่ร้านฮั่วซ่งฮงนะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะชั้น 6 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะครับ จากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไปถึงกันที่หมู่บ้านกฤษดานครถนนแจ้งวัฒนะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราไม่สามารถย้อนศรไปได้นะครับ เพราะว่ารถเยอะมากครับ อันตรายนะครับ มันจะได้ไม่คุ้มเสียครับ ก็จากที่นี่ไปนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมด 87 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารลูกค้ากันสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ใช้เวลารออาหารให้ลูกค้าประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้สินค้าของคำที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้าก่อนครับฮัลโหลสวัสดีครับ คุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน10 นาทีเดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมโทรหาอีกทีนะครับ ครับผมมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ก็ติดต่อลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทุกๆครั้งก็อย่าลืมโทรหาลูกค้านะครับ เพื่อยืนยันการส่งสินค้านะครับ และตอนนี้นะครับพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
37 โอเค โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก ร้านฮั่วเซ่งฮงนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับ ไม่ใช่ลาดพร้าวครับ วันนี้อยู่แจ้งวัฒนะนะครับ จะไปนู่นอยู่เรื่อยเลยครับ <laughs> ก็ จาก เซ็นทรัลแจ้งนะครับ มาถึงกันที่ซอยหมู่บ้านกฤษดานครแจ้งวัฒนะเช่นกันนะครับ ก็ งานนี้นะครับได้ทิปไป3 บาทครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นงานสั่งซื้อนะครับ ก็เป็นร้าน Dairy Queen นะครับ ภายในพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานชั้น G นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารให้ลูกค้ากันครับ
สั่งอาหารครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้1ออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ร้าน Dairy Queen นะครับ อยู่ภายในพันทิพย์พลาซ่างามวงวานชั้น G นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่นะครับ สถาบันบำราศนราดูรนะครับ ก็อยู่ที่แถวแถวถนน ติวานนท์นะครับ จากที่นี่ไปนะครับระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตรนะครับ ก็งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมด 96 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้สินค้าของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อยืนยันการสั่งออเดอร์ แล้วก็ 2 คือยืนยันที่อยู่ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเดี๋ยวเพื่อให้ลูกค้าเตรียมตัวที่จะรับสินค้านะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้ากันสักครู่ครับฮัลโหลสวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ ยังครับเพิ่งได้สินค้าเมื่อสักครู่ครับเดี๋ยวผมกำลังจะออกไปนะครับ ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับก็โทรหาลูกค้าที่เรียบร้อยลูกค้ารับโทรศัพท์แล้วก็ยืนยันรายการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ คุณลูกค้าอยู่ตึกไหนนะครับ ชั้น เอ้า เดี๋ยวนะผมอยู่ชั้น 5แต่ว่า เป็นสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับ เอาละครับอ๋อโอเคครับ ครับ 315
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากDairy Queen นะครับพันทิพย์งามวงวานนะครับมาถึงกันที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับก็ก่อนหน้านี้ครับผมก็เคยมาแล้วรอบนึงครับตอนที่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆแรกๆนะครับก็มาส่งกันที่อาคาร 7 ชั้น 2 นะครับก็ซึ่งเป็นห้องผู้ป่วยกักกันโรคนะครับวันนั้นนะครับก็มาส่งอาหารให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วย ติดโรคโควิดนะครับก็อยู่ในห้องกักกันโรคนะครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาสรุปยอดรับประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับวันนี้นะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะครับได้ทั้งหมดแค่ 3 งานนะครับช่วงนี้ครับงานหายากมากๆนะครับก็ผมไม่ได้เข้าเมืองนะครับอยู่ชานเมืองแถวๆบ้านนะครับก็ทำรายได้ไปทั้งหมดนะครับ265 บาทนะครับงานน้อยๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวเข้าบ้านไปทำธุระแล้วก็ ไปตัดคลิปแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์จากเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ